สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรัก ช่วงนี้นะ ถือว่าเป็นช่วงที่ ทุกคนนะต้องเผชิญกับไวรัสโคโรนาโควิด-19 ครับ ซึ่งก็มีหลายสายพันธุ์ ก็ถือว่าเป็นมารนะฮะสำหรับการดำรงชีวิตของมวลมนุษยชาติก็ว่าได้นะครับ ซึ่งวันนี้เป็นวันพระผมนั้นก็มีวาสนานะครับ เปิดหนังสือสวดมนต์ขึ้นมา ผมก็เจอพระคาถานะฮะชนะมาร ผมนะฮะก็จึงนำมาฝากทุกท่านนะครับ ให้ฝึกภาวนานะครับ พระคาถาพระพุทธเจ้าชนะมารนะครับ เพื่อเรานั้นนะฮะจะได้ชนะมารในทุกๆรูปแบบนะฮะด้วยพระพุทธคุณนะครับ แห่งพระบรมศาสดาของเรา ซึ่งก็ถือว่าเรานั้นนะฮะโชคดีเป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียว เมื่อเราพร้อมแล้วนะครับ สำรวมจิตให้เป็นสมาธิ น้อมระลึกถึงองค์พระบรมศาสดาของเรานะครับ ก็คือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จากนั้นนะครับ ต้องนะโมสามจบ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ปัญจะมาเร ชิโนนาโถ ปัตโตสัมโพธิ มุตตมัง จะตุสัจจังปกาเสสิ ธัมมจักกังปวัตตยิ เอเตนะสัจวัชเชนะ โหตุเม ชยมังคลัง ปัญจะมาเร ชิโนนาโถ ปัตโตสัมโพธิ มุตตมัง จะตุสัจจังปกาเสสิ ธัมมจักกังปวัตตยิ เอเตนะสัจวัชเชนะ โหตุเม ชยมังคลัง ปัญจะมาเร ชิโนนาโถ ปัตโตสัมโพธิ มุตตมัง จะตุสัจจังปกาเสสิ ธัมมจักกังปวัตตยิ เอเตนะสัจวัชเชนะ โหตุเม ชยมังคลัง สาธุ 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 ใช้สวดภาวนานะครับ3จบหรือ9จบ หรือ108จบ ตามแต่ท่านนั้นจะสะดวกนะครับ ถึงอย่างไรแล้วนะครับ ก็ขอให้ท่านนั้นนะ ได้รับ พุทธคุณนะฮะ ธรรมคุณสังฆคุณ ปกปักรักษาท่านนะฮะให้รอดพ้นจากทุกอุปสรรคพยันตรายทั้งหลายทั้งปวงนะครับ พระคาถาบทนี้นะฮะ ก็จะสั้นกว่าพระคาถาพาหุงมหากานะครับ ซึ่ง สำหรับท่าน ที่นะฮะไม่สะดวกท่อง ภาวนานะฮะในบทที่ยาว ก็ 1 2 3 4 4 บรรทัดเท่านั้นเองครับ เอาละครับท่านผู้ชมที่เคารพรักนะ มันรักษาศีลภาวนานะครับ และแผ่เมตตา ขอให้รอดพ้นจากทุกอุปสรรคพยันตรายทั้งหลายทั้งปวง ตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้นะครับ แล้วเรานั้นจะกลับมาพบใหม่กับคลิปดีๆคลิปใหม่สำหรับวันนี้ขอคำว่าสวัสดีครับ